อื้อหือโยกเลย
ทำไรพี่
ดูคลิป เอ้ย ดูกล้องวงจรปิด
อืม
พอดีพี่จะซื้อไว้ติดบ้านหน่อย
อ่า
แมวที่บ้านมันก่อนมันเดินหายไปแถวคลองตัน นี่ดีนะ
อืม
มีคนจับส่งตำรวจ
อืม
แล้วไอ้กล้อง Wi-Fi ตัวนี้นะก๊อฟสเปคดีไม่มีกั๊กเลยนะเตง
จริงดิ
จริง ซูมหลายเท่าเลย
เดี๋ยวนะจานไอ้ร้านที่พี่จะซื้อเนี่ยมันมี S ดอกหรือยัง
S ดอกไม่แน่ใจแต่ฮอตดอกอะมี
แล้วหิวใช่ไหม
อ่าพาไปซื้อ
ไม่เวลาจะซื้อเนี่ยต้องซื้ออุปกรณ์ที่มันผ่านมาตรฐานของกสทชแล้วซึ่งมันก็คือ S ดอกนั่นแหละอย่างกล้อง Wi-Fi ที่พี่จะซื้อเนี่ยถ้ามันผ่าน S ดอกหรือผ่านมาตรฐานของกสทชเนี่ยมันจะทำให้พี่เกิดความมั่นใจว่ามันไม่รบกวนแน่นอน
อ้าวแล้วถ้าเกิดพี่กดสั่งเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยไม่มี S สองอย่างที่ก๊อฟว่าเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยจะซวยปะ
ซวยเพราะว่าถ้าพี่ซื้ออุปกรณ์พวกเนี้ยแล้วมันไปเกิดการรบกวนคลื่นความถี่โดนผิดทั้งจำทั้งปรับเลยนะ
อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นพี่จะกดซื้อกล้องวงจรปิดแบบที่มี Wi-Fi พี่ก็ต้องดู S ดอกก่อนใช่ไหม
ใช่กล้อง Wi-Fi ดีต้องมี S ดอก
ตรวจสอบได้ใช้งานมั่นใจ เอ๊ะ และไอ้กล้องวงจรปิดแบบใส่ซิมพี่ก็หลงรักมันเหมือนกันนะเตงมันต้องดู S สองเหมือนกันไหม
กล้องวงจรปิดแบบใส่ซิมให้ดูสติ๊กเกอร์กสทช.
อืมโอเคคราวนี้พี่ก็มั่นใจในการใช้งานละ